น้องมีบุญ เก่งเกินวัย ช่วยแม่ดูแลน้องมีตังได้แล้วค่ะ หลังจากประกาศก่อนหน้าว่ามีทายาทคนที่2สาวอีฟ ลูกสาวของคุณต้อยเศรษฐาสิริฉายา ได้ควงสามีอย่างคุณต้นเติมศักดิ์และลูกชายคนแรกอย่างน้องมีบุญนะคะมาเปิดใจ เชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออาต้อยอาจจะกลับมาเกิดเป็นลูกสาวคนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ สมใจคุณตาเลยนะ ตอนคุณพ่อยังอยู่สัญญากับเขาไว้ว่าจะมีให้เขาอีกคน อยากให้เขาหายจะได้อยู่เลี้ยงหลานอีกคนนึงตอนที่มีบุญเขาเป็นคนเดียวในบ้านที่คิดว่าเป็นผู้หญิง เราก็เลยสัญญาว่าจะมีผู้หญิงให้อีกคน ตั้งชื่อให้น้องผู้หญิงก็คือน้องมีตังค่ะ พอแล้วแค่นี้พอ แม่ต้องการเชื่อว่าคุณต้อยเนี่ยกลับมาเกิดเป็นลูกสาวคนนี้ มันก็เกิดหลายอย่างพร้อมกันนะ ถ้าเป็นไปได้พ่อกลับมาใหม่ เราก็ยังคงรักพ่ออยากให้พ่อกลับมา แต่ถ้าเขาไปอยู่ในที่ที่ดี เราก็จะไม่ขวาง เราบอกแค่ว่าถ้ามีบุญสัมพันธ์กันกลับมาให้ได้กลับมาพบกัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ถูกเปิดเผยออกมานั่นเอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ